โอ้ไปไหนวะ เด็ก
บ่มีแล้ว
เที่ยวฝนหอบ มาแบ่งกันหลายไม่เอาดอก
โอ้ย เพิ่นเอาเต็มมาก่อน
ไม่จอง เพราะว่าตายมาเอาเครื่องเอาไว้ ป้าจะไม่จองเอาน้ำข้างไหน
เอายื่น
มึงแล้วบัดนี้ บอกว่าจังไหนมา นี่เลยก็ปวดก็ปวด เต็มเสียงออกก่อน
เกี่ยวที่ตัวหัว
ฝนลิ้นแม่มังหัน
เอาไปน้ำดงไหม
ซื้อขึ้นเลยบ่
นี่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 สอนเมื่อวานนี่ เช็คเบิ่งเมื่อวานนี่ที่สอนมื้อนี้
เอามาเอามาเอามาเอา
ใช่ไหมวะ
โอ้ยก็จะเบิ่งของข่อยก่อนแน่
แม่ก็ดีบ่
10 กว่าตัวรัวนะคะ
เช็คเบิ่งเมื่อวาน
ลงไปที่หน้าผู้ใดหน้าไม่ติดปี
นี่ เนี่ยก็ไม่นั่งเครื่องบ่
โอ้ของแถวเลยเนี่ย
ผิดหวัง
อยากใกล้วัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่เปลี่ยน
ตั้งไว้70ขึ้นหน่อยใช่ไหม
กุ้งมันตัวใหญ่ไม่ได้น้ำหนัก ใช่จังใดก็ได้เด้อขยายให้มันตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าข่อยนี่ต้องเฮ็ดให้มันบีบลงที่สุดในโลก
ดาบมันโยดอยู่
อีกไอ้กล้วย
ไปอีก
46อีก
3 โล
อุ้ยมันรถ
ไอ้สิหามก็ไปกล้วยล่ะ
พอนี่นี่
ไปออกออกออกทางนี้
งานข้างไหน
ระวังลมเด้อ
ผมไม่เข้าไปไม่มาฟัง ขอบคุณครับ
ไป20,000ไว้นับ200
ไปเรียกลิ้นซิ
นับธรรมชาติ
โอเค รวยรวย
บรรยากาศมีคึกคักครับกุ้งใหญ่ขายดี
ดีไม่เป็นแต่มีเพียงพอ
ปีใหม่ก็คาดว่าน่าสิบ่พอครับกุ้ง น่าสิพอรถบ่พอรถครับ
สาเหตุยังครับ
สาเหตุกุ้ง พันธุ์กุ้ง ลงกันบ่ติดแน่ ลงบ่ติด อากาศร้อน บรรยากาศร้อนมันหน่อย กุ้งบ่เต็ม
อากาศเป็นไงมีผลบ่
อากาศก็มีผลช่วงว่างไอ้ช่วงก่อนไอ้ปิดน้ำก็มีตายน้ำตายไปเรื่อย กุ้งตายหลาย
แล้วปีนี้เราเตรียมกุ้งไว้ปีใหม่จักประมาณจักตันครับ
เตรียมไว้ประมาณ4 ตัน 5 ตันครับ กุ้งปีใหม่ มีครับรถกุ้งสด
ราคาขึ้นบ่
ราคาคนเลี้ยงซ้ำเก่าครับ ราคาเดิม แต่หัวอาหารขึ้นเอาขึ้นเอา ขึ้นน้ำทุกปี
ฝากรัฐบาลบ่ครับฝาก
ฝากรัฐบาลให้ดูแลหน่อยครับ ควบคุมหน่อยครับนี่ไอหัวอาหารตอนมีแต่ขึ้นกับขึ้น ทุกอย่างเลยครับ ของไอเวชภัณฑ์กับกุ้งขึ้นหมดเลย